มูลไส้เดือนสด ร่อนเสร็จนะครับ เตรียมกรอก เข้ากระสอบเพื่อชั่งน้ำหนักให้พี่ให้น้องตามยอดสั่งจองพี่น้องเขาสั่งจองมานะครับ อันนี้คือมูลไส้เดือนแบบสดพี่น้องนะครับ มูลไส้เดือนแบบสดเราร่อนเสร็จแล้วก็เตรียมกรอกชั่งน้ำหนัก น้ำหนักแต่ละกระสอบจะอยู่ที่25 กิโลนะครับ
รายการต่อไปนี้เป็นรายการเพื่อการเรียนรู้ เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการแสวงหาความรู้
สวัสดีครับพี่น้องที่ติดตามทางช่อง YouTube ของช่องสีทองฟาร์มฟาร์มไส้เดือนนะครับ ผมธงชัย กรทองครับเจ้าของฟาร์มไส้เดือนสีทองฟาร์มฟาร์มไส้เดือนที่อำเภอพิบูลมังสาหารครับจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ มาพบพ้อกันเช้านี้เป็นเช้าของวันที่ 30 เมษายน 2564 เนาะอัปเดตราคามูลไส้เดือน อัปเดตยอดสั่งจองมูลไส้เดือนสำหรับ เฉพาะเดือนเมษาได้พี่น้อง เฉพาะเดือนเมษานะครับ สิ่งที่พี่น้องเห็นอยู่ตอนเนี้ยนะครับ ตัวนี้จะเป็นมูลไส้เดือน มูลไส้เดือนสดร่อนเสร็จนะครับ เฉพาะเดือนเมษาทั้งสีทองฟาร์มเฮารับออเดอร์อยู่ที่ 6 ตันนะครับ อยู่ที่ 6 ตัน พี่น้องมาส่วนทั้งนี้ครับ มาส่วนทั้งนี้ ส่วนทั้งนี้จะเป็นมูลไส้เดือนชนิดหมักอัดเม็ดนะครับหมักอัดเม็ดนี่ผมได้ลงคลิปให้พี่น้องเบิ่งแล้วขั้นตอน อัตราส่วนผสมแบบใดแน่นะครับ พี่น้องเขาสามารถติดตามชมย้อนหลังได้เนาะนะครับ ซึ่งในมูลไส้เดือนอัดเม็ดนะครับ พี่น้องเนี่ยมันจะเป็นเม็ดเป็นก้อนเป็นก้อนจังซี่นะครับ มูลไส้เดือนชนิดหมักอัดเม็ดนี่เฉพาะ เดือนเมษายนนะครับ เฮารับออเดอร์ผลิตให้พี่ให้น้อง จัดส่งให้พี่ให้น้องที่สั่งจองเข้ามา เฉพาะมูลไส้เดือนอัดเม็ดตัวเนี้ยนะครับ เฉพาะเดือนเมษาเฮาจัดส่งอยู่ที่ 400 กระสอบ นะครับ ถามว่ากระสอบจักบาท กระสอบละ 350 บาท บรรจุอยู่ที่ 40 กิโล น้ำหนักจะอยู่ที่ 40 กิโลพี่น้องนะครับ น้ำหนักจะอยู่ที่ 40 กิโล นะครับ ตัวนี้ยอดสั่งจองเฉพาะเดือนเมษายนจะอยู่ที่ 400 กระสอบนะครับ อันนี้เฮาจัดเตรียมส่งรอบนี่เป็นรอบที่ 4 ครับนะครับ เพราะว่าเฮาผลิตรอบละ 100 กระสอบนะครับ ในส่วนตรงของมูลไส้เดือนสดร่อนเสร็จพี่น้องนะครับ มูลไส้เดือนสดร่อนเสร็จจะอยู่ที่กิโลละ 10 บาทนะครับ กิโลละ 10 บาท ตันละ 10,000 บาท ซึ่งยอดของเดือนเมษายนเฮารับออเดอร์อยู่ 6 ตันนะครับ เฉพาะมูลไส้เดือนสดร่อนเสร็จ ซึ่งเฮาก็จัดส่งพี่น้องไปแล้ว พี่น้องทั้งอำเภอขุนหาญนะครับ จังหวัดศรีสะเกษ อำเภอกันทรลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษ พี่น้องทั้งอำเภอเขมราฐนะครับ จังหวัดอุบลราชธานี พี่น้องทั้งจังหวัดอำนาจเจริญนะครับ ก็คนละตันครึ่ง 2 ตันก็มีนะครับ แต่รอบนี้คือเป็นยอดสั่งจองของอำเภอเขมราฐนะครับ จำนวน 1 ตัน ณ วันนี้ ก็สรุปก็คือในรอบของเดือนเมษายน เฉพาะมูลไส้เดือนสดร่อนเสร็จ เรารับออเดอร์ เราจำหน่ายอยู่ที่ 6 ตันนะครับ เฉพาะมูลไส้เดือนชนิดหมักอัดเม็ดตัวเนี้ยนะครับ ภายในเดือนเมษายนเนี่ยนะครับ เรารับออเดอร์แล้วผลิตส่งกลุ่มผู้ใช้กลุ่มผู้สั่งจองแล้ว 400 กระสอบ อันนี้มาอัปเดตให้พี่น้องได้ฮู้ได้เห็นนำกันนะครับ ว่าทั้งสีทองฟาร์มเฮานะครับ คือทำจริงพี่น้องนะครับ ขออนุญาตนั่งคุยกันหน่อยพี่น้องเนาะ <laughs> นั่งคุยกันนั่งตรงนี้แหละนะครับ เฮามาอัปเดตให้พี่น้องได้ฮู้ได้เห็นนำกันว่าทุกอย่างคือความจริง ไม่ใช่สิ่งที่เราสร้างภาพ ไม่ใช่สิ่งที่เราสร้างฝัน ไม่ใช่สิ่งที่เราสร้างวิมานกลางอากาศให้กัน แต่สิ่งที่พี่น้องเห็นอยู่คือความจริงทั้งหมดนะครับ สีทองฟาร์มเราทำได้จริง ถามว่า ณ วันนี้สิ่งที่เราทำได้ใช้เวลานานไหม บอกพี่บอกน้องได้เลยครับ เราอยู่กับไส้เดือนมา 20 ปีเต็มๆ เฮามีผลผลิตที่พี่น้องเห็นอยู่ตอนเนี้ย เฮามีผลผลิตจำหน่ายให้พี่ให้น้อง แล้วเฮาคงคุณภาพ พัฒนาบ่มีหยุดหรอกพี่น้อง พัฒนาตัวมูลไส้เดือนไม่ว่าจะเป็นชนิดหมักอัดเม็ด ไม่ว่าจะเป็นชนิดสดร่อนเสร็จอย่างเงี้ย เฮาจะพัฒนาคุณภาพตลอดนะครับ เพื่อไปตอบโจทย์กับกลุ่มผู้ใช้ ให้ไปตรงใจกับพี่น้องซื้อไปใช้ ให้ไปตรงใจกับพืชที่นำไปใช้นะครับ เพื่อความคุ้มค่ากับราคาที่ท่านจ่ายเรามานะครับ มูลไส้เดือนจากสีทองฟาร์มจะแตกต่างจากที่อื่น เหตุผลคือหยัง เพราะว่าเหตุผลคือเฮาใช้วัตถุดิบแตกต่างนะครับ วัตถุดิบที่เราใช้มันจะมีปุ๋ยหมักพี่น้อง ปุ๋ยหมักจากถังหมักแก๊สของโรงงานไฟฟ้า ซึ่งตัวปุ๋ยหมักตัวนี้นะครับ มันจะมีค่าธาตุอาหาร บ่ว่าจะเป็น NPK นี่สูงนะครับ เพราะว่าหยัง เพราะว่าในตัวปุ๋ยหมักของถังหมักแก๊สนะพี่น้อง ส่วนประกอบจะมีหญ้าเนเปีย หญ้าเนเปียบดนะครับ กากสาเหล้า กากมันเนาะนะครับ มูลวัวสด เขาจะนำ4ตัวเนี่ยมับเขาในตัวถัง ตัวถังแล้วเขาจะมีเครื่องปั่นเครื่องกวนนะพี่น้องกวนนะมันเกิดเป็นแก๊สขึ้นมาเนาะ เกิดเป็นแก๊สขึ้นมาเขาก็ดึงไอ้ตัวแก๊สเนี่ยไปขับเคลื่อนเครื่องไอ้ปั่นไฟฟ้าแล้วเขาก็ขายไฟฟ้าออกนะครับ ส่วนตัวปุ๋ยหมักที่เขานำมาเลี้ยงไส้เดือนเนี่ย นะครับก็คือเขาขับถ่ายดึงแก๊สไปใส่หมดแล้วเขาก็ถ่ายตัวนี้ออกมาพอถ่ายปุ๋ยหมักตัวนี้ออกมามันจึงเป็นปุ๋ยที่พร้อม ที่จะมาเป็นอาหารไส้เดือนได้เลยนะครับซึ่งมีค่าธาตุอาหารค่อนข้างจะสูงสูงมากๆเลยแหละนะครับสูงกว่ามูลวัวมูล ม้ามูลแพะทั่วๆไปแหละพี่น้องเพราะว่ามันเป็นการร่วมธาตุอาหารไม่ว่าจะเป็น พวกกากมันกากซาเหล่าต่างๆซึ่งเขาจะร่วมกันอยู่ในตัวของปุ๋ยหมัก จากเศษกากโรงงานอีกที่หนึ่งนะครับ นอกจากปุ๋ยหมักที่เขาใส่แล้วนะครับก็จะมีเศษผักเศษผลไม้นะครับเขาหามาตักจากตลาดเนาะนะครับ มีเศษผักเศษผลไม้มีเปลือกไข่บดมีรำข้าว เขาจะร่วมตัวกันไปลงในบ่อไส้เดือนเพื่อให้ไส้เดือนกินย่อยสลายแล้วขับถ่ายออกมาเป็นตัวปุ๋ยที่สมบูรณ์แบบนี้ นะครับอัปเดตราคามูลไส้เดือนณวันนี้ ราคามูลไส้เดือนณวันนี้ครับมูลไส้เดือนสดร่อนเสร็จแบบนี้นะพี่น้องเด้อที่เข้าบรรจุไว้แล้วเนี่ย จะอยู่ที่กิโลละ10 บาท นะครับจะอยู่ที่กิโลละ10 บาทตันละ 10,000 บาทแต่ถ้าเป็นลักษณะของมูลไส้เดือนหมักอัดเม็ดแบบนั้นพี่น้องเราจะบรรจุอยู่ที่กระสอบละ40 กิโลนะครับขายละกระสอบละ350 บาท เฉพาะเดือนเมษาที่เฮาผลิตมูลไส้เดือนอัดเม็ดเราผลิตมูลไส้เดือนอัดเม็ดส่งให้กับพี่น้องส่งให้กับผู้สั่งจองเข้ามาอยู่ที่400 กระสอบ ในช่วงระยะของเดือนเมษายน ซึ่งเดือนถัดไปกับเป็นยอดของเดือนต่างหากของเดือนถัดไปต่างหากเนาะพี่น้องเนาะนะครับ ขอบคุณ FC ขอบคุณพี่น้องขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ที่ตามรับชมทุกคลิปเนาะนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจที่มอบให้กันมาโดยดีตลอดนะครับทั้งสีทองฟาร์มเฮาให้สัญญากับพี่กับน้องว่าเราจะอัปเดตทุกความจริงทุกความเคลื่อนไหว และจะเอานำความรู้ประสบการณ์ที่เฮามีมาแบ่งปันให้พี่ให้น้องเพื่อให้พี่ให้น้องเฮานำไปต่อยอดในมือข้างหน้า ผมมีข่าวมาแจ้งพี่น้องข่าวหนึ่งพี่น้องนะครับตอนนี้ เพิ่นจะปรับภาษีใหม่นะครับภาษีเคมี คำว่าภาษีเคมีคือเคมีทุกชนิดไม่ว่าจะเป็นยาฆ่ายงฆ่าหญ้าเนาะยาฆ่าหญ้าสารเคมีทุกอย่างแหละพี่น้องรวมทั้งปุ๋ยเคมีนำนะครับ จะบวกภาษีเข้าไปอีก 30% ซึ่งแน่นอนล่ะพี่น้องผลกระทบตรงนี้จะมาตกอยู่กับพี่กับน้องพี่น้องเกษตรกรสุขุสุคนเพราะว่าอย่างเพราะว่าผมยกตัวอย่างง่ายๆคือปุ๋ยยูเรียนี่ตามปกติ เราซื้อตามท้องตลาดทั่วๆไปนะวันนี้ราคา ก่อนหน้านี้ราคาจะอยู่ที่ประมาณ520 บาท ต่อ1กระสอบ แต่พอทั้งหน่วยงานเพิ่นมาบวกภาษีเข้าไปอีก 30% จากกระสอบละ520จะขึ้นมาเป็นกระสอบละ700กว่าบาท ซึ่งพี่น้องเกษตรกรเขาจะต้องรับแบกรับภาระต่อจากนี้ไปคือ ปุ๋ยเคมีจะเพิ่มขึ้นกระสอบละ200 บาท แน่นอน นะครับ ฉะนั้นจึงอยากให้พี่ให้น้องนะครับมองหาทางเลือกที่ดีมองหาทางเลือกใหม่คือเรา อยากให้พี่ให้น้องนี่หาทางเลือกในส่วนที่ว่าเฮ็ดจังไดเฮาสิผลิตปุ๋ยไว้ใช้เองได้เพื่อเป็นการลดต้นทุนเรื่องปุ๋ยเคมีลงมา พี่น้องติดตามชมทางช่องสีทองฟาร์มเฮามีองค์ความรู้ต่างๆนะครับบ่ว่าจะเป็นการทำน้ำหมัก สูตรนั่นสูตรนี้การทำมูลไส้เดือน หมักมูลไส้เดือนเพื่อพัฒนาไปใช้กับนั่นกับนี่กับพืชตัวนั้นตัวนี้พี่น้องสามารถติดตามชมคลิปต่างๆได้นะครับถ้าหากพี่น้องเบิ่งอยู่ชมอยู่บ่เข้าใจขั้นตอนใดหรือมีข้อสงสัยประการใดพี่น้องสามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ คอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้เลยหรือจะโทรมาถามกันตรงๆเลยก็ได้นะครับ โทรมาที่เบอร์นี้พี่น้องนะครับ081นะครับ6600493นะครับ ผมต้องใช้ก่อนท่องเปิดสายรอพี่รอน้องเพื่อ เขาจะได้คุยกันเพื่อจะได้แนะแนวนะครับเพื่อจะได้แนะนำพี่น้องว่าเฮ็ดจังซั่นจังซั่นเด้อพี่น้องเด้อเพื่อเป็นการลดต้นทุน ในการเกษตรเฮาลงมาเพื่อเป็นการลดต้นทุนเรื่องเคมีลงมาเพื่อเป็นการเฮาจะมี ผลกำไรหลายขึ้นดินเฮาก็จะดีขึ้นจังซี่นะครับ เพราะว่าทุกความรู้ทุกประสบการณ์ที่เฮามีเฮาพร้อมแบ่งปันให้พี่ให้น้องเพื่อให้พี่ให้น้องนำไปต่อยอดอีกทีหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะนะครับ
สำหรับคลิปนี้ก็ลาพี่ลาน้องไปก่อนนะครับเอาไว้พบกันอีกคลิปต่อไปนะพี่น้องเนาะนะครับขอให้พี่น้องบ้านเฮาจงอยู่ดีมีสุข อย่าเจ็บอย่าจนร่ำรวยกันทุกคนนะครับไปแล้วเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวแซ่บนอนหลับพี่น้องนะครับสวัสดีครับ